โอเล่ผ่าดวงครึ่งปีหลังเพิ่งเริ่มต้นวิกฤตยังไม่จบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มจำนวนมาก ผู้เสียชีวิตจำนวนมากติดต่อกันทุกวัน ล่าสุดทางด้านอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เปิดคำทำนาย ดวงเมืองประเทศไทยครึ่งปีหลัง 2564 ไว้ว่าในช่วงปลายกันยายนจะมีคนในวงการสูญเสีย ซึ่งชีวิตไม่อุบัติเหตุก็เกี่ยวกับเรื่องโรคภัย เป็นโรคปัจจุบันทันด่วนที่ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไป ดวงเมืองหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป คนตายเป็นใบไม้ร่วง วิกฤตยังไม่จบเท่านี้ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นเกี่ยวกับการสูญเสีย หลังจากนี้เป็นต้นไป สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา อย่างสิงหาน่ากลัว ต้องใช้ชีวิตไม่ประมาท กันยา ใบไม้ร่วง ตุลายืนพื้น หลังจากนี้เป็นต้นไปหนักเลย พฤศจิกาจะมีการเปลี่ยนแปลง